สวัสดีครับอ้ายรันพันเมืองนะครับมาพร้อมกับสาระดีๆเพื่อพี่น้องคนไทยทั่วประเทศเช่นเคยนะครับแจ้งข่าวพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะครับพรุ่งนี้ธนาคารออมสินเปิดสินเชื่อตัวใหม่เพื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า ซึ่งชื่อของโครงการก็คือสินเชื่อห่วงใยเพื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า ด้วยหลักเกณฑ์เงื่อนไขผ่อนปลนเป็นพิเศษเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ต้องการเม็ดเงินหมุนเวียนในการใช้สอยในครอบครัวช่วยลดภาระหนี้สินหรือใช้แก้ปัญหาในเรื่องของการขาดสภาพคล่องในตอนนี้สำหรับสินเชื่อห่วงใยเพื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า เปิดให้ผู้ที่มีอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์นะครับสัญชาติไทยสามารถที่จะยื่นขอกู้รายละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทอัตราดอกเบี้ยคงที่เพียงร้อยละ ศูนย์จุดสามห้า ต่อเดือนพร้อมเงื่อนไขพิเศษไม่ต้องมีคนค้ำและไม่ต้องมีหลักประกันการกู้รวมถึงผ่อนปลนให้กับผู้กู้ไม่ต้องชำระทั้งเงินต้นและก็ดอกเบี้ยหกงวดแรกกำหนดระยะเวลาชำระคืนเงินกู้ไม่เกินสองปีโดยที่จะมีการเปิดให้ยื่นกู้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะครับคือวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปผ่านทางแอปพลิเคชัน MyMo เท่านั้นซึ่งก็สะดวกและก็รวดเร็วและไม่ต้องไปติดต่อที่สาขาสำหรับพี่น้องประชาชนที่จะประสงค์ยื่นกู้สามารถที่จะเข้าแอปพลิเคชัน MyMo และก็ดำเนินการตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์โดยทางระบบก็จะกำหนดวันที่นัดหมายให้กับลูกค้าล็อกอินเข้าแอปเพื่อทำการกดยื่นขอกู้อีกครั้งขั้นตอนที่สองนะครับกดยื่นขอกู้ผ่านแอปตามกำหนดวันที่นัดหมายจากนั้นทางธนาคารออมสินก็จะมีการแจ้งผลการพิจารณาให้ทราบในวันถัดไปผ่านทางแอปพลิเคชัน MyMo และก็ทางข้อความหรือว่าทาง เอส เอ็ม เอส โดยผู้ที่ได้รับการอนุมัติสินเชื่อนะครับก็สามารถที่จะทำสัญญากู้ยืมเงินผ่านทางแอปพลิเคชัน Digital Contract และก็รับเงินกู้เข้าบัญชีได้โดยสะดวกแล้วก็รวดเร็วต่อไปซึ่งพี่น้องประชาชนสามารถที่จะสอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ทาง จี เอส บี Contact Center ทางเบอร์โทร หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า และก็ที่ทาง Facebook Fanpage นะครับ จี เอส บี Society ก็ต้องกราบขอบพระคุณข้อมูลดีๆจากทางธนาคารออมสินที่ได้แจ้งเรื่องนี้ให้กับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศได้รับทราบกันนะครับก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆมีประโยชน์ต่อไปวันนี้สวัสดีครับ